อุลตร้าแมนไกอา
ギリギリまで頑張って、ギリギリまで踏ん張って、ピンチのピンチのピンチの連続、そんな時ウルトラマンが欲しい。自分のパワーを信じて飛び込めばきっとつかめるさ、勇気の光。うぬぼれるなよ、邪悪な願い、最後の力が枯れるまでここから一歩も下がらない。ギリギリまで頑張って、ギリギリまで踏ん張って、どうにもこうにもどうにもならない、そんな時ウルトラマンが欲しい。ウルトラマンガイア。
ตอนที่ 19 ลิเลียแห่งเขาวงกต
CAS อันใหม่เป็นไงบ้าง
ไหนๆนะคะ
เร็วกว่าเดิมก็จริงแต่เครื่องยังมีอาการส่ายอยู่
ฉันเนี่ย คงจะเกิดมาผิดที่เลยนะ
มีแต่อาโกะที่ยังไม่ให้คำตอบเลย
เขาอยู่ที่นี่มาก็2 ปีแล้ว แต่ถ้าเจ้าตัวไม่ต้องการก็ควรให้ออกจากซิก แล้วย้ายไปโดยโอเปอเรเตอร์ของ GeoBase ดีกว่าครับ
เข้าใจแล้ว ไว้ฉันจะไปถามเธอดูนะ
เขาเป็นโอเปอเรเตอร์ที่มีความสามารถ ผมคิดว่าเขาคงจำเป็นมากสำหรับ Area Base ครับ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแต่ว่า สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้มันเลยเถิดเกินกว่าสมัยที่เราเข้ามาอยู่ที่ซิกใหม่ๆ
ครับ แล้วเราก็จะมัวแต่มองโลกในแง่ดีไม่ได้
ในเวลาสำคัญแบบนี้ เราต้องคอยเอาใจใส่พวกเขาให้ดีที่สุด
ตะกี้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือเปล่า
อืม ไม่มีนี่
เอาหรือยัง
ยังไม่เอา
ยังไม่เอา ยังไม่เอา ทุกคนอยู่ไหนอะ ทุกคนอยู่ที่ไหนน่ะ ทุกคนอยู่ไหน อย่าทิ้งเราไว้คนเดียวสิ เธออยู่คนเดียวเหรอ เธอเป็นใครอ่ะ มาเล่นกับฉันมะ
นี่เรา มาอยู่ที่ห้องตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย นี่มัน ฉันเป็นคน ลิเลีย
Red alert! Red alert! The aerial base is now DEFCON 3 status.
ขอโทษที่มาช้าค่ะ
สภาพ wormhole ตอนนี้เป็นไงบ้าง
อยู่ที่ความสูง 30,000 ฟีตค่ะ และความรุนแรงยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ทีมไลนิ่งพร้อมออกปฏิบัติการแล้วค่ะ
Attention! Team Lightning prepared for launch.
เปลี่ยนกันเถอะค่ะ ค่ะ Chamber Gate Open
Fighter 1 standing by.
Fighter 2 standing by.
Fighter 3 standing by.
ทุกลำออกปฏิบัติการ
ทีม Lightning shoot.
อาโก
ไม่เป็นไรจ้ะ แค่มึนๆนิดหน่อยอะ
อาซึโกะ ตำแหน่งของ fighter ปัจจุบันล่ะ
อีก2 นาทีจะถึงเป้าหมายค่ะ
ยืนยันเป้าหมาย จะเริ่มทำการโจมตีเดี๋ยวนี้ครับ ทัศนวิสัย เครื่องวัดทั้งหมดไม่ทำงานครับ ถ้าเป็นแบบนี้ fighter ชนกันเองแน่ ขอการยืนยันตำแหน่งจากเรดาร์ด้วยครับ
รักษาตำแหน่งของพวกเขาด้วย
เปลี่ยนเพาและคลื่นความถี่
Radar Contact เราจะนำทางให้เอง
ฝากด้วยนะ
มองอะไรไม่เห็นเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ทุกลำนำเครื่องไปทาง 270
รักษาระดับด้วยเครื่องคิตาดะ
รับทราบ
หันเครื่องไปทาง 10 left 3 0
ยังไม่เอา มาเล่นกับฉันเถอะ
เกิดอะไรขึ้น ตามด้วยอาเรียเบส
ยังไม่เอา ยังไม่เอา ยังไม่เอา
อาโก
ยิง คิตาดะอันตราย เฮ้ยจะตกแล้ว
โอ้ย
หยิบตัวออกสิ เพราะอะไรครับ ถ้าเราได้รับการนำทางอย่างถูกต้องคิตาดะกับโอกาวาระต้องไม่บาดเจ็บแน่
สัญญาณวิทยุเกิดขัดข้องการนำทางจึงเกิดปัญหาขึ้น
ผมว่า ปัญหาเกิดจากโอเปอเรเตอร์ของคุณมากกว่า
เป็นความผิด ของฉันเองค่ะ เพราะอยู่ๆฉันก็ใจลอย
ใจลอยเหรอทั้งที่พวกผมกำลังเสี่ยงตายกันอยู่เนี่ยนะ
รายละเอียดเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังนะตอนนี้กลับไปก่อน
การรายงานสถานการณ์และขอให้คำแนะนำที่จำเป็นในสถานการณ์ต่างๆนั่นคือ หน้าที่ของพวกเรา ซาซาคิอาสึโกะ ขอสั่งให้เธอย้ายไปทำงานภาคพื้นดิน
Commander
ส่วนที่เหลือ คอยตรวจสอบตำแหน่งของเวอร์โฮที่หายไปด้วยแค่นี้เลย
เมื่อคืนเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นที่หน้าศูนย์ควบคุมการจราจรค่ะ เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่สนามบินเมื่อ2 วันก่อน อุบัติเหตุเกิดจากความผิดพลาดของผู้ควบคุม ส่งผลกระทบให้ผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆ
นี่
ได้มีวันหยุดกับเขาทั้งที อย่าอยู่แต่ในบ้านสิ ออกไปเที่ยวกับแฟนบ้างสิจ๊ะ
พี่เองก็รู้ไม่ใช่เหรอคะ เอ๊ะ ว่าฉันน่ะ อยู่คนเดียวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เธออยู่คนเดียวเหรอ มาเล่นกับฉันไหม
ผมตรวจข้อมูลที่เก็บได้จาก fighter เรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามีสิ่งผิดปกติที่เราคาดไม่ถึงครับ
ไม่ใช่แค่มาต้องการรบกวนเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นเหรอ
ไม่ครับ มันทำปฏิกิริยากับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในอากาศและปล่อยคลื่นไฟฟ้าที่มีลักษณะพิเศษออกมาได้ด้วยครับ
คลื่นไฟฟ้าเหรอ แล้วมันจะทำให้เกิดอะไรเหรอ
มันจะไปกระตุ้นเซลล์สมองของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซลล์ประสาทที่เกี่ยวกับความทรงจำ ทำให้เกิดภาพหลอนขึ้นนะครับ
ภาพหลอนเหรอ
ถูกอย่างที่เธอพูดเลยจอร์จี้คลื่นไฟฟ้านั้นมีผลกระทบกับระบบการสื่อสารด้วย
นึกแล้วตัวการที่ทำให้อาซึโกะเกิดภาพหลอนก็คือ
อาโกะ ยังไม่กลับมาที่แมนชั่นอีกเหรอ
ซิกนาวิก็ติดต่อไม่ได้ชักเป็นห่วงแล้วสิ ไม่รู้ว่าเธอเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ เราต้องเตรียมรับมือกับศัตรูคราวนี้ก่อน ส่วนอาโกะนะ คงต้องรบกวนเขาแล้วล่ะ
อ๋อเขานะใคร
ปัญหาคือสภาพจิตใจของเธอนะครับ ตอนนี้เธอต้องการใครสักคนที่
และเพราะอะไรคนคนนั้นถึงต้องเป็นฉันด้วยล่ะ
ผมนับถือคุณคาจิโอะนะครับ แต่ว่าคนที่ไม่ชอบก็มี นั่นคือเรื่องที่คุณพยายามจะปิดกั้นตัวเองจากคนอื่น
ไม่อยากให้นายเป็นคนพูดเลยนะ
นี่เธอต้องอยู่คนเดียวเหรอ
เฮ้ยนี่เขาไปอยู่ที่ไหนกันนะ
เออ
อ๋อไม่มีอะไรครับคือแค่แวะมาดูเชิญครับเชิญ คือว่าอ๋อ ผมคือเพื่อนร่วมงานคุณอาซึโกะที่ซิกนะครับ
เออหรือว่าคุณคือคุณคาจิโอะคะ
เอ๊ะ <coughs> ใช่ครับ
<laughs> นึกแล้วเชียวเออคืออาซึโกะเคยเล่าให้ฟังค่ะ ว่ามีรุ่นพี่ที่ทำงานคนหนึ่งเท่มากๆนะคะ
อุ้ย โอ้โห
พบจุดที่น่าจะเป็นตำแหน่งของศัตรูแล้วครับ
ค่อนข้างขว้างนะเนี่ย
ทั้งหมดนั่น คือบริเวณที่ตรวจพบว่ามีสัญญาณจากคลื่นไฟฟ้าผิดปกติถ้าเราสามารถตัดคลื่นไฟฟ้าส่วนเกินออกไปได้เราจะทราบตำแหน่งที่แน่นอนของมันครับ
เข้าใจแล้ว การควบคุมคลื่นไฟฟ้าในพื้นที่นั่นเหรอ
ถ้าเราทำงานร่วมกับหน่วยสื่อสารของกาดก็จะควบคุมได้ประมาณ 70% ของทั้งหมดนะคะ
คิดว่าเท่านั้นก็น่าจะพอนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
สามีนะคะ แต่ว่าเสียไปแล้วค่ะ เชิญค่ะ อาซิโกะน่ะเห็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเขาเป็นคนขี้อายนะคะ
ฮะ
สมัยเด็กเขาร่างกายอ่อนแอ เวลาโรงเรียนจัดงานทีไรก็มักจะมีไข้ทุกที ทำให้กลายเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะ ชอบพูดว่าหนูต้องอยู่คนเดียว แล้วก็ร้องไห้ตลอดเลย <laughs> เห็นอาซึโกะตอนนี้แล้วคงคิดไม่ถึงสินะคะ
ไม่หรอกครับ ผมเองก็ไม่ถนัดที่จะคบหากับใครเหมือนกัน
ที่ผ่านมาน่ะเขาคงแกล้งทำเป็นเข้มแข็ง แต่เรื่องราวนี้ค่อนข้างจะมีผลกระทบต่อเขา ทำให้เขานึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนั้นขึ้นมาอีกจนได้ค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้น
อาโกะเธอต้องอยู่คนเดียวอีกแล้วสินะ
ลิเลีย
ทีมฟอลคอนลอด
ถ้าไปที่สวนสนุกก็จะได้เจอลิเลียอีกครั้ง อาสึโกะว่าอย่างนั้นสินะครับ
ค่ะ แต่ว่านั่นน่ะ คงไม่มีทางเป็นไปได้หรอก
ฉันเข้าใจความเหงาของอาโกะนะ มีฉันเท่านั้นที่เป็นเพื่อนแท้ของอาโกะนะ
ลิเลียเท่านั้น ที่เป็นเพื่อนแท้ของฉัน
ใช่แล้วล่ะ แล้วงั้นฉันจะไม่ให้อภัยให้กับคนที่มาแกล้งอาโกะไม่อภัยให้เด็ดขาด
นั่นสินะ อภัยให้คนพวกนั้นไม่ได้หรอก
นี่มัน เสียงอาซึโกะนี่
ทางนั้น
กามุ อีก5 นาทีเราจะเริ่มทำการเข้าควบคุมคลื่นไฟฟ้า
รับทราบ อ้าวเผยชงแกเอามาได้แล้ว
อาสึโกะ
เริ่มทำการตัดคลื่นไฟฟ้าจากเขต A1 ถึงเขต F7
รับทราบ ตัดคลื่นไฟฟ้าทุกเขตเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลีเดอร์ยูเนดะ พบเป้าหมายแล้วครับ
ทุกลำเริ่มปฏิบัติการ
รับทราบ
ยืนยันเป้าหมาย ยิง
อาสึโกะ ทำอะไรอยู่ตรงนั้นเน่ะ
ฉันน่ะ เล่นกับลิเลียอยู่นะ
คนที่เธอพูดมันมีที่ไหนกันเล่า
คาจิโอ
อย่าเข้ามายุ่งนะ
ออกมาจนได้
หยุดนะอาซิโกะ
ลิเลียเขา ชวนหนูไปเล่นที่บ้านด้วยล่ะค่ะพี่คะ
ลิเลียน่ะไม่มีอยู่จริงหรอก
พูดอะไรของพี่น่ะ ลิเลียน่ะเขาอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะ
อย่าไปอาสึโกะ
ปล่อยฉันนะ
อาซิโกะ ตอนเด็กๆนะเธอไม่เคยมาที่สวนสนุกนะ
ไม่จริง หนูเคยมาเล่นซ่อนหากับพวกเพื่อนๆที่นี่นะ
นั่นเธอคิดไปเองต่างหากล่ะเพราะว่าเธอเป็นไข้ไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆเพราะพิษไข้ทำให้เธอประสาทหลอนนะ
เรื่องนั้นฉันไม่เชื่อพี่หรอกพี่โกหก
โอ้ย ไว้อ่ะ
มีแค่ลิเลียเท่านั้นที่เข้าใจจิตใจของหนูที่สุด
ไม่ใช่ เธอกับฉันต่างก็อยู่บนโลกเดียวกันแต่เพื่อปกป้องโลกเราก็เลยต้องต่อสู้ร่วมกันไม่ใช่เหรอไม่ใช่อย่างนั้นหรือยังไง
เธอต้องอย่าหนีอดีตของตัวเอง ลิเลียที่เธอพูดถึงจริงๆแล้วเป็นตุ๊กตาของเธอที่หายไปต่างหากล่ะ
ลิเลีย ลิเลียมาคุยกันเถอะนะ อ๋อ อาซึโกะ คุณคาจิโอะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ท้องฟ้าที่ช่างเยี่ยมจริงๆเพราะฉันคือนักบิน
เอ๊ะ
จึงคิดแต่เรื่องที่จะทำยังไงให้บินได้เร็วกว่าเดิม แต่ถ้า เราสนใจแต่เรื่องที่จะบินให้เร็วก็อาจจะลืมสนใจสิ่งที่อยู่รอบตัวเราไปก็ได้
คุณคาจิโอะ
ต่อไปก็ต้องขอรบกวนด้วยนะ
เช่นกันค่ะ
เขินนั่นเนี่ย
เอ้ย คุณคาจิโอะ เฮ้ยจะตกแล้ว
คุณโยเนดะก็ใช้ได้นะ
ทุกลำเริ่มปฏิบัติการ
ต้องสู้หน่อยละเสียงบี้เลย
ปริศนาเรื่องการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ถูกไขกระจ่าง ฟอสซิลที่ถูกขุดพบกลับกลายเป็นไข่ที่ให้กำเนิดความน่าสะพรึงมนุษย์จะต้องสูญพันธุ์งั้นเหรออุลตร้าแมนไกอาตอนต่อไปหินฟอสซิลแห่งมหันตภัยลุยเลยทีมเฮอร์คิวลิส